สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาทำลาบเป็ดนะครับ เป็ดนี่เราเอา เป็นเป็ด เป็ดเทพนะครับ บ้านผมก็เรียกเป็ดเทพนะครับ ส่วน เราจะเอาเนื้อมาทำลาบนะครับกระดูกก็จะ ทำเป็นต้มนะครับ เครื่องปรุงนะครับ หอมแดงนะครับมะนาว ผักชีฝรั่งนะครับแล้วก็หอมต้นนะครับแล้วก็ จะเป็นพริกนะครับข้าวคั่ว นะครับน้ำปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักที่ ใช้กับแกล้มนะครับผมเดี๋ยวมาทำกันเลยครับผม นี่คือรวนหนังนะครับ รวนหนังไว้ก่อน ให้หนังมันหอมกรอบ ก่อนอื่นใส่ น้ำปลานะครับ ข้าวคั่วเดี๋ยวผมเอาช้อนแป๊บนึง ข้าวคั่วนะครับ ใส่ก็ตามชอบ พริก ชอบเผ็ดก็ใส่มาก ไม่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ เพราะพริกมันเผ็ดนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ อนุญาตใช้มือนะ มือก็ล้างแล้ว โทษทีนะครับ หอมแดงนะครับ คนสักหน่อยนะครับ ต่อไปมะนาวนะครับ ชิ้นมันเล็ก <laughs> โทษทีครับผมผมใช้มือเลยครับ มะนาวนะครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ต้นหอมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ อืม